รายงานข่าวล่าสุดจาก Sky Sport นะครับบอกว่าแมนยูเอาด้วยนะครับจริงๆก็อยากจะยื่นเอาตัวดอนนารุม่านะครับ รายงานจากอังกฤษครับบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแสดงความสนใจที่อยากจะเซ็นสัญญากับเจโรจิดอนนารุม่าผู้รักษาประตูของเปแอสเชซึ่งใกล้จะบรรลุตกลงคว้าตัวลูก้าเชวาลิเยในด่านจากลิวนะครับ ดอนนารุม่ากำลังเข้าสู่ฤดูกาลสุดท้ายสัญญาปีที่5นะครับของเขาหลังเซ็นมาจากเอซีมิลานแบบไร้ค่าตัวในซัมเมอร์ปี 2021 และเขาก็ได้รับความสนใจมากมายตลอดตลาดซัมเมอร์นี้เลย รายงานล่าสุดบอกว่าแมนซิตี้ครับแสดงความสนใจที่จะล่าตัวผู้รักษาประตูอย่างดอนนารุม่าเช่นเดียวกับกาลาตาสรายและปัจจุบันก็รวมถึงแมนยูไนเต็ดด้วย Sky Sport ครับรายงานว่าดอนนารุม่าไม่รีบร้อนที่จะตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของเขาแม้ว่าเปเชใกล้จะได้นายประตูคนใหม่อย่างเชวาลิเย่มาด้วยค่าตัว 40 ล้านยูโรก็ตาม มีกระแสข่าวบอกว่าดอนนารุม่าเนี่ยอาจยินดีที่อยู่เปเชต่อไปและแข่งขันกับเชวาลิเย่เพื่อชิงแย่งตำแหน่งมือหนึ่งของทีม ขณะเดียวกันครับรายงานเมื่อวันพุธที่ผ่านมาครับยืนยันว่าเอเย่นของดอนนารุม่าเนี่ยยังคงต้องพบกับตัวแทนของสโมสรต่างๆเพื่อหารือเกี่ยวกับอนาคตของเขารวมไปถึงอนาคตที่เปเชด้วยเหมือนกัน ที่มันอาจจะมีการประกาศออกมาในอีกไม่กี่วันข้างหน้าว่าสุดท้ายแล้วจะจบยังไงนะครับ สถานการณ์ของดอนนารุม่าก็ถือว่าน่าสนใจมากๆก็แมนยูก็ยังเลก็ยังมองให้ความสนใจที่จะเอามาเป็นนายประตูคนใหม่แทนที่ของอันเดรโอนาน่าที่ฟอร์มหลุดลุ่ยฟอร์มไม่สม่ำเสมอผิดพลาดอยู่บ่อยครั้งนะครับอันนี้ก็รอดูในการไล่ล่าตัวครั้งนี้แล้วกัน ถือว่าน่าสนใจมากๆสถานการณ์ของดอนนารุม่านะครับ ไปต่อที่ข่าวสารของดักลาสลุยกันหน่อยนะดักลาสลุยครับตอนนี้ก็ถือว่าสถานการณ์ที่ม้าลายยูเวนตุสเองก็คลุมเครือจะจัดเลยนะสถานการณ์ไม่เหมือนเดิม เจ้าป่าฟอเรสต์ครับขอยืมดักลาสลุยกลับพรีเมียร์ลีกพ่วงออปชั่นซื้อขาดนะครับ นักข่าวอย่างมาเตโอโมเรโตนะครับเปิดเผยว่านอตติงแฮมฟอเรสต์กำลังผลักดันการเซ็นสัญญากับดักลาสลุยกองกลางของมาลายยูเวนตุส เจ้าป่าฟอเรสต์ครับแสดงความสนใจอยากได้แข้งชาวบราซิลอย่างลุยส์เนี่ยกลับมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกครั้ง โดยอาจจะขอยืมตัวพ่วงออปชั่นซื้อขาด เงื่อนไขซื้อขาดนั้นอาจจะเป็นการทำสัญญาบังคับซื้อนะครับหากนักเตะสามารถบรรลุเงื่อนไขบางประการที่วางเอาไว้ได้ แม้มาลายยูเวนตุสครับอยากขายขาดทันทีแต่ฟอเรสต์ก็อยากให้ดีลนี้เป็นการยืมตัวในเบื้องต้นไปก่อนโดยมีการบอกด้วยว่าพวกเขาเนี่ยได้ทาบทามลุยส์ตั้งแต่เดือนมกราคมแล้ว ดักลาสลุยครับไม่ได้อยู่ในแผนการนำทีมของอีกอร์จูดอร์และเพิ่งกลับมาซ้อมร่วมกับเพื่อนร่วมทีมเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาหลังไม่เดินทางมาซ้อมจนต้องออกมาขอโทษนะครับ ดักลาสลุยเองก็ถือว่ามีประเด็นอยู่เหมือนกันนะครับ ต่อกันที่ข่าวสารของเอนดริกกันหน่อยนะครับน้องเอนดริกครับไม่มีแผนย้ายออกจากมาดริดแบบยืมตัวนะครับขอปักหลักที่เรอัลมาดริดกันหน่อย รายงานข่าวจากกาเดนาเซครับสื่อเมืองกระทิงดุสเปนรายงานเมื่อวานนี้ครับบอกว่าเอนดริกฟิลิเป้ยังคงมุ่งมั่นที่จะต่อสู้เพื่อแย่งตำแหน่งในทีมของชาบิลอนโซในซีซั่นหน้าโดยไม่มีแผนย้ายออกจากสโมสรด้วยสัญญายืมตัวแต่อย่างใด สู้ยากนะเอาจริงเอนดริกนะครับไม่มีส่วนร่วมในรายการ FIFA Club World Cup 2025 เนื่องจากมีปัญหาเรื่องสภาพร่างกายก่อนมีรายงานในเวลาต่อมาว่าเอนดริกเนี่ยต้องพักฟื้นร่างกายจนถึงเดือนตุลาคมเนื่องจากอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาเพราะว่ามันกำเริบขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะนำมาซึ่งการคาดเดาเกี่ยวกับอนาคตของนักเตะด้วย ขณะเดียวกันครับกอนซาโลกาเซียเนี่ยกองหน้าวัย21 ปีก็ไปทำผลงานโดดเด่นจน ชาบิลอนโซเนี่ยถูกใจนะทัวร์นาเมนต์ FIFA Club World Cup จนได้รับโอกาสติดทีมชุดใหญ่ในฤดูกาลหน้านะครับ อย่างไรก็ตามจากรายงานล่าสุดก็บอกว่าเอนดริกเนี่ยมีความตั้งใจที่จะแสดงให้ชาบิลอนโซเห็นว่าเขาพร้อมจะต่อสู้เพื่อแย่งตำแหน่งของตัวเองหลังฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บ โดยแจ้งให้ตัวแทนของเขาไม่ต้องเจรจากับทีมอื่นจนกว่าเขาเนี่ยจะได้พูดคุยเคลียร์อนาคตกับทางชาบิลอนโซมากกว่า ปัจจุบันเอนดริกนะครับได้นำโค้ชฟิตเนสส่วนตัวเนี่ยมาร่วมดูแลการฝึกซ้อมระหว่างการฟื้นฟูร่างกายเพื่อหวนคืนสนามให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้พร้อมยืนยันกับสโมสรว่าเขาไม่ต้องการย้ายออกจากทีมแบบยืมตัวในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นะครับ รอดูได้เลยนะสถานการณ์ของเอนดริก ไปต่อกันที่รุ่นพี่ในทีมชาติอย่างวินิซิอุสจูเนียร์กันหน่อยนะครับจากนั้นของวินิซิอุสจูเนียร์เองครับก็มี ข่าวสารที่เอามาอัปเดตให้ฟัง ตามรอยตำนานนะครับวินิซิอุสจูเนียร์เผยไอดอลส่วนตัวนะครับ วินิซิอุสจูเนียร์สตาร์ของเรอัลมาดริดครับได้รับแรงบันดาลใจจากโรนัลโดแล้วก็เลบรอนเจมส์พร้อมแสดงความปรารถนาถึงการคว้าแชมป์รางวัลเพิ่มเติมในถิ่นซานติอาโกเบร์นาเบว จากนั้นของวินิซิอุสจูเนียร์ครับได้กล่าวกับ GQ บอกว่าคริสเตียโนโรนัลโดยังเป็นแรงบันดาลใจให้ผมด้วยผลงานอันน่าทึ่งและความทุ่มเทของเขา เขาไม่เคยหยุดที่จะก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดเลบรอนเจมส์เป็นอีกคนด้วยผลเดียวกันแต่รวมถึงสิ่งที่เขาทำเพื่อชุมชนด้วยซึ่งพิสูจน์ได้เห็นว่าความยิ่งใหญ่นั้นยิ่งใหญ่กว่าผลงาน และแน่นอนตำนานบราซิลอย่างโรนัลดินโญ่ โรนัลโด นาซาริโอแล้วก็เนย์ม่าร์เป็นตัวแทนอันมีค่าของชาวบราซิลและวงการลูกหนังบราซิลพวกเขาได้แสดงให้เห็น ในโลกละถึงพรสวรรค์และความสุขที่เรามอบให้กับวงการกีฬา การเลือกโรนัลโดกับเลบรอนเจมส์เป็น2ไอดอลของเขานั้นถือว่าเป็นตัวเลือกที่ชัดเจนสำหรับนักกีฬาทุกคนแต่ทั้งคู่มีเส้นทางอาชีพที่ดำเนินไปคู่ขนาน ประสบความสำเร็จและมีชื่อเสียงในช่วงต้นยุค 2000 และก้าวเข้าสู่ระดับแนวหน้าในอีก 2 ทศวรรษข้างหน้า ด้วยวัยเพียง 25 ปีอย่างวินิซิอุสจูเนียร์นะครับคว้าแชมป์ UCL 2 สมัยทำประตูได้ในรอบชิงชนะเลิศทั้งฤดูกาล 2021-2022 แล้วก็ 2023-2024 แต่เช่นเดียวกับโรนัลโดแล้วก็เจมยังคงกระหายถ้วยรางวัลอีกมากมายทั้งกับสโมสรแล้วก็ทีมชาติ วินิซิอุส จูเนียร์ก็บอกต่อบอกว่า ผมประสบความสำเร็จมามากแล้วแต่ความฝันของผมยังไม่จบสิ้นผมต้องการคว้าถ้วยรางวัลให้มากขึ้นกับสโมสรคว้าแชมป์รายการใหญ่ๆกับทีมชาติและสร้างแรงบันดาลใจให้คนรุ่นต่อไปเชื่อมั่นในตัวเองต่อไป ความฝันสูงสุดของผมคือการทิ้งมรดกที่อยู่เหนือฟุตบอลโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับงานทั้งหมดที่ผมทำผ่านมูลนิธิของผมเพื่อพัฒนาระบบการศึกษาในบราซิลนะครับ อันนี้ก็คือการเปิดใจของวินิซิอุส จูเนียร์ขอตามรอยตำนานนะครับแล้วก็ขอสร้างสรรค์ผลงานสุดตระการตาต่อไป ก็ประมาณนี้นะครับ